King of gods ภาค 1 บทที่ 1 เด็กหนุ่มจ้าวเฟิง ในยามเช้ามืด เพียงแค่แสงแรกของวันอาบย้อมท้องฟ้าสีหมึกจนเปล่งประกาย ในขณะที่ทั่วทั้งเมืองประกายอรุณยังคงหลบซ่อนอยู่ภายใต้ความมืดก่อนรุ่งอรุณ ณ เมืองประกายอรุณ ตระกูลจ้าว พรึบ เด็กหนุ่มคนหนึ่งขยับตัวตามสัญชาตญาณ โยนผ้าห่มอุ่นสบายออกไป กระเด้งตัวออกจากเตียง ก่อนสวมใส่เสื้อผ้า ทั้งหมดเกิดขึ้นในเวลาเพียงหนึ่งลมหายใจเท่านั้น ในเวลาที่ศิษย์ของตระกูลส่วนใหญ่ หรือกระทั่งข้ารับใช้บางคนยังคงหลับใหล เด็กหนุ่มผู้นี้อายุเพียง 13-14 ขวบปีเท่านั้น ร่างกายของเขาผอมเพรียวและมีใบหน้าเยาว์วัย แม้จะไม่หล่อเหลานัก แต่ก็ยังคงมีเค้าความดูดี โดยเฉพาะดวงตาของเขาที่ใสกระจ่างและเต็มไปด้วยความดึงดัน อีกเพียงนิดเดียวข้าก็สามารถเข้าสู่ขั้นที่สองของผู้ฝึกตน จากนั้นข้าก็จะสามารถทำให้เจ้าพวกศิษย์ตระกูลจ้าวผู้อื่นหุบปากได้ เด็กหนุ่มผู้นี้นามว่าจ้าวเฟิง ครึ่งปีก่อนเขาได้มาจากตระกูลจ้าวแห่งหมู่บ้านใบไม้เขียว สู่เมืองประกายอรุณอันเป็นตระกูลหลัก ด้วยความสามารถที่โดดเด่นของเขา ณ ตระกูลสาขาที่หมู่บ้านใบไม้เขียวนั้น เขานับเป็นอัจฉริยะ และเป็นผู้แรกที่ก้าวเข้าสู่ขั้นที่หนึ่งของผู้ฝึกตน นับแต่นั้นเขาก็ได้จากชีวิตแสนธรรมดาและก้าวเข้าสู่หนทางแห่งการฝึกฝน ในตอนนั้นเหล่าผู้อาวุโสในหมู่บ้านต่างชื่นชมในพรสวรรค์ของเขา และกล่าวว่าอนาคตของเขาไม่อาจคาดเดาได้ ตระกูลของเขา บิดามารดาของเขา ทุกคนล้วนคาดหวังในตัวของเขาไว้อย่างมาก ทว่ามีเพียงตัวจ้าวเฟิงเท่านั้นที่รู้ว่าความพยายามมากเท่าใดที่เขาใช้เมื่อเทียบกับผู้อื่น ที่ทำให้เขาสามารถกลายเป็นอัจฉริยะแห่งหมู่บ้านใบไม้เขียวได้ ตระกูลแห่งหมู่บ้านใบไม้เขียวเป็นหนึ่งในตระกูลสาขาของตระกูลหลักจ้าว ทุกๆ 5 ปีพรรคของตระกูลหลักจะรับตระกูลสาขาไป2 คน ผู้ที่มาพร้อมกับจ้าวเฟิงคือจ้าวเสวียน เด็กสาวที่ก้าวเข้าสู่การฝึกฝนปราณขั้นแรกหลังจากเขาเพียง2 เดือน หลังจากที่ออกจากหมู่บ้านใบไม้เขียว เด็กหนุ่มก็เต็มไปด้วยความกระตือรือร้น ต้องการที่จะไปตระกูลหลักและแสดงความสามารถของเขา ทว่าเพียงแค่ก้าวเข้ามาภายในพรรค เขาก็ตระหนักได้ว่าเขาเป็นเพียงแค่กบที่อยู่ในก้นบ่อน้ำเท่านั้น ในด้านของประชากร ตระกูลสาขาที่หมู่บ้านใบไม้เขียวมีคนเพียง100 คน และผู้ที่อยู่ในวัยเดียวกับเขามีเพียงแค่ 7-8 คน แต่ในพรรคตระกูลหลักจ้าวนั้นกลับมีคนนับหมื่น พวกเขาครอบครองที่ดิน เหมือง และทรัพยากรจำนวนมาก เมื่อเทียบกับตระกูลที่หมู่บ้านใบไม้เขียวแล้ว ตระกูลหลักนับว่าใหญ่กว่า100 เท่า เมื่ออยู่ในตระกูลสาขา เขาคือผู้มีพรสวรรค์ บางคนถึงขั้นยกย่องเขาว่าเป็นอัจฉริยะ ทว่าเมื่อมายังพรรคตระกูลหลัก เขาก็เป็นได้แค่เพียงผู้ฝึกตนขั้นต่ำสุดในรุ่นเดียวกัน เป็นเพียงศิษย์สายนอกที่แสนต่ำต้อย ภายในพรรคตระกูลจ้าวนั้น ศิษย์ในรุ่นเดียวกันกับเขาจำนวนมากได้ก้าวเข้าสู่ขั้นที่สองของผู้ฝึกตนแล้ว ผู้ที่มีพรสวรรค์บางคนถึงขั้นสามารถก้าวเข้าสู่ขั้นที่สามได้ และตามข่าวลือนั้น อัจฉริยะของตระกูลบางคนได้ก้าวเข้าสู่ขั้นที่สี่แล้ว เมื่อความจริงถาโถมเข้าใส่ จ้าวเฟิงจึงได้สำนึกขึ้นได้ว่าไม่อาจนับเป็นอันใดเมื่อเทียบกับพวกนั้น เขาช่างดึงดันไร้เดียงสา และเป็นเพียงสิ่งกระจ้อยร่อย กระทั่งจ้าวเสวียน เด็กสาวผู้งดงามที่มาพร้อมกับเขาจากหมู่บ้านใบไม้เขียว ก็เริ่มสร้างระยะห่างจากเขา หลังจากเข้ามายังพรรค นางยิ่งทำตัวติดกับศิษย์1 ใน 3อันดับแรกของศิษย์สายนอกมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมองย้อนกลับไป เมื่อจ้าวเสวียนยังอยู่ที่หมู่บ้านใบไม้เขียว เด็กสาวมองเขาด้วยความเกรงกลัว และกระทั่งชื่นชมเขา ทว่าในเวลานั้นจ้าวเฟิงยังคงตั้งใจในการฝึกฝนและไม่สนใจนาง นับแต่นั้นเขาจึงยิ่งทุ่มเทให้กับการฝึกฝนมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะความรู้สึกสิ้นหวัง เขาสาบานไว้ว่าเขาต้องเป็นอันดับหนึ่งในพรรคตระกูลจ้าวแห่งเมืองประกายอรุณ หรือมิเช่นนั้นเขาก็ต้องกลับไปยังหมู่บ้านใบไม้เขียว หลังจากที่ล้างหน้าล้างตาเสร็จ จ้าวเฟิงก็สูดลมหายใจลึก ก่อนวิ่งไปยังลานฝึกของตระกูล ฮ่า ฮ่า เด็กหนุ่มก้าวไปครึ่งก้าวพร้อมกับกำปั้นที่โอบอุ้มสายลมเอาไว้ และเริ่มฝึกฝนหมัดเหล็กเพลิงแห่งตระกูลจ้าว หมัดเหล็กเพลิงแห่งตระกูลจ้าวนั้น เป็นวิชาพื้นฐาน แต่จ้าวเฟิงได้ฝึกฝนมันอย่างตั้งใจ และขัดเกลามันออกมาอย่างงดงาม โดยปกติแล้ว วิชาสามารถแบ่งออกเป็นได้5ระดับ พื้นฐาน ต่ำ กลาง สูง และเชี่ยวชาญ วิชาพื้นฐานและวิชาระดับต่ำถูกใช้เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายและโลหิตของผู้ฝึก พลังโจมตีของวิชาเหล่านี้มีขีดจำกัดนัก ตามปกติแล้ว ยิ่งระดับขั้นของวิชาสูงมากขึ้นเท่าใด พลังการโจมตีของมันก็จะมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งส่งผลดีในการฝึกยิ่งขึ้น ทว่าด้วยฐานะตระกูลสาขาของจ้าวเฟิง รวมกับพรสวรรค์ที่ไม่ได้มากอันใดนัก มันจึงเป็นเรื่องยากสำหรับเขาในการได้เรียนรู้วิชาระดับสูงกว่านี้ ข้าได้ติดอยู่ที่ขั้นที่หนึ่งของผู้ฝึกตนมาเป็นเวลานาน ทว่าเพื่อที่จะทะลวงไปยังขั้นที่สอง เวลานั้นนับว่ายังไม่เพียงพอ หลังจากที่ฝึกฝนอยู่พักหนึ่ง ใบหน้าของเด็กหนุ่มก็เปียกโชกไปด้วยเหงื่อ ลมหายใจหอบถี่ พรสวรรค์ของจ้าวเฟิงนับว่าไม่ได้แย่ แต่สาเหตุที่เขาไม่อาจตามผู้อื่นได้ทันนั้น เป็นเพราะว่าเขาไม่มีวิชาระดับสูง รวมทั้งเขายังไม่ได้ร่ำรวยเช่นศิษย์ตระกูลหลัก ที่จะสามารถซื้อยาราคาแพงๆ เพื่อช่วยเพิ่มความเร็วในการฝึกฝนได้ บางคนกล่าวว่าศิษย์จำนวนหนึ่งของตระกูลจ้าวได้ใช้ยาล้ำค่าตั้งแต่เกิด เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายของพวกเขา ก่อนที่จะอายุ10 ขวบ พวกเขาก็สามารถเข้าสู่ขั้นที่หนึ่งของผู้ฝึกตนได้แล้ว นับว่าได้เปรียบผู้อื่นนัก และที่จุดเริ่มต้นนั้น จ้าวเฟิงก็ได้ถูกกีดกันออกไปไกลจากพวกเขา ครึ่งชั่วยามถัดมา ดวงอาทิตย์ก็ค่อยๆลอยขึ้นบนฟากฟ้าอย่างเชื่องช้า ในลานฝึกตนนั้น ศิษย์ตระกูลจ้าวค่อยๆทยอยมาทีละคนสองคน บ้างพูดคุยหัวเราะกับผู้อื่น บ้างก็เล่นกัน ทว่าเมื่อสายตาของพวกเขาปะทะเข้ากับร่างของเด็กหนุ่ม ดวงตาของพวกเขาก็เย็นชาขึ้น บางคนถึงขั้นเผยสีหน้ารังเกียจออกมา อาการเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับเพียงแค่จ้าวเฟิง ศิษย์ตระกูลจ้าวทุกคนนั้นล้วนแล้วแต่ดูถูกคนที่มาจากตระกูลสาขา เบื้องหน้าเหล่าตระกูลสาขานั้น พวกเขารับรู้ได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ ขณะที่จ้าวเฟิงอยู่ในความคิดของตน เสียงหวีดหวิวของสายลมก็ดังขึ้นมาจากเบื้องหลังเขา เจ้าด้ามไม้กวาดหยุดอยู่ตรงนั้น ป้าบ ฝ่ามือที่แข็งราวกับเหล็ก ตบลงบนไหล่ของเขาอย่างแรง เป็นเจ้า เด็กหนุ่มเกือบสูญเสียสมดุลและล้มลง โชคดีที่เขายังมีความสามารถ จึงสามารถทรงตัวได้อยู่ ผู้ที่เป็นเจ้าของการกระทำนั้น คือเด็กหนุ่มที่อยู่ในชุดสีดำสนิท เรือนร่างของเขาเต็มไปด้วยมัดกล้ามและคิ้วดกหนา ในตาเจือความสนุกสนาน มองเหยียดร่างที่กำลังพยายามจะทรงตัวขึ้นเบื้องหน้า เจ้าคุณนี่หมายความว่าอย่างไร ใบหน้าของจ้าวเฟิงเต็มไปด้วยความโกรธเคือง รู้สึกอยากจะต่อยอีกฝ่าย คราแรกที่เด็กหนุ่มมายังตระกูลหลักเจ้า ทั้งสองได้เกิดการขัดแย้งขึ้นเล็กน้อย นั่นเป็นเพราะเจ้าคุณได้เอ่ยดูถูกผู้ที่มาจากตระกูลสาขา และจ้าวเฟิงรู้สึกไม่พอใจเขาอย่างมาก เจ้าคุณเป็นผู้ที่จะเอาคืนผู้อื่นในทุกสถานการณ์ที่เป็นไปได้ และนับแต่นั้นเมื่อใดที่เขาเห็นจ้าวเฟิง เขาก็จะฉีกหน้าอีกฝ่ายทุกที่ที่พบ เจ้าคุณด้วยความแข็งแกร่งของเจ้า หากเจ้าไม่สามารถล้มเจ้าศิษย์ตระกูลสาขานี้ได้ภายใน10กระบวนท่า นั่นนับว่าแย่แล้ว10กระบวนท่า เจ้าคุณตอนนี้ได้อยู่ที่จุดสูงสุดของขั้นที่2ของผู้ฝึกตนแล้ว ถ้าจะสู้กับเจ้าลูกเต๋านี่ข้าว่าเพียง3กระบวนท่าก็เพียงพอ3กระบวนท่า ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าคุณเหงียนหน้าหัวเราะ ใบหน้าเต็มไปด้วยความเหยียดหยาม พวกเจ้าดูถูกข้าเจ้าคุณแล้ว แค่เอาชนะเจ้าลูกเต๋านี่ ข้าลำบากเพียงแค่หนึ่งกระบวนท่าเท่านั้นหนึ่งกระบวนท่าเท่านั้น เหล่าศิษย์ที่ได้ยิน ปรากฏความตื่นตะลึงบนใบหน้า หนึ่งกระบวนท่า คิ้วของเจ้าเฟิงขมวดเข้าหากัน พร้อมกับสีหน้าที่เปลี่ยนไป ความโกรธเคืองในใจพุ่งขึ้นอีกครั้ง เขาและเจ้าคุณห่างกันเพียงหนึ่งขั้นของผู้ฝึกตน หากเจ้าคุณเอาจริง ใน3กระบวนท่าอาจเป็นไปได้ ทว่าแค่หนึ่งกระบวนท่า นี่นับเป็นการฉีกหน้ายิ่งนัก เด็กหนุ่มมองตรงไปยังดวงตาที่ยั่วยุของอีกฝ่าย ก่อนจะเริ่มเยือกเย็นลง และคิดว่าข้าไม่อาจตกไปในกับดักนี้ได้ แม้ว่าข้าจะรอดผ่านหนึ่งกระบวนท่านั้น เขาก็ยังจะฉีกหน้าข้าหลังจากนั้นอยู่ดี นับแต่เข้ามาในตระกูลหลักได้ครึ่งปี เจ้าเฟิงได้พ่ายแพ้อยู่ 2-3 ครั้ง และเริ่มที่จะยอมรับมัน วันนี้ข้าค่อนข้างเหนื่อยจากการฝึกฝน ให้ข้าได้พักสัก 2-3 วัน จากนั้นข้าจะสู้กับเจ้า เด็กหนุ่มเอ่ยด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ก่อนจากไปโดยไร้ซึ่งคำพูดอื่นใด ท่าทางของเขาทำให้เจ้าคุณซึ่งอายุเท่ากันชะงักไป ไอ้เจ้าลูกเต่า ข้าจะปล่อยเจ้าไปก่อนในวันนี้ แต่ครั้งหน้าที่เจอ อย่าได้ลืมการประลองหนึ่งกระบวนท่าแล้วกัน ดวงตาของเจ้าคุณฉายความเย็นชา และเจ้าเล่ห์ออกมา ประลองหนึ่งกระบวนท่า หัวใจของเจ้าเฟิงเต้นเร็วขึ้นอีกครั้ง เมื่อได้ยินเช่นนั้น เด็กหนุ่มคิดในใจ ดูเหมือนว่าเจ้าคุณจะไม่คิดจะปล่อยข้าไปจริงๆ ข้าจะต้องทะลวงเข้าสู่ขั้นที่2ของผู้ฝึกตนในเร็วๆนี้ มีเพียงแค่ทางนี้เท่านั้นที่ข้าจะสู้กับเจ้าคุณได้ หัวใจของเด็กหนุ่มบีบรัดอยู่ในอก หลังจากกลับมาจากลานฝึกฝน เด็กหนุ่มก็กลับไปยังบ้านของเขา ตั้งแต่ที่เจ้าเฟิงสามารถเข้ามายังพรรคตระกูลหลักได้ บิดามารดาของเขาก็ได้รับชื่อเสียงจากเขาเล็กน้อย และสามารถเข้ามายังพรรคตระกูลเจ้าได้ นี่ควรนับว่าเป็นเกียรติของบิดามารดาเขาแล้ว ทว่าเจ้าเฟิงนั้นกลับรู้สึกละอาย เพราะความสามารถของเขาในพรรคตระกูลเจ้านั้น อาจสร้างความผิดหวังให้กับบิดามารดาของเขา และเขาอาจสร้างความผิดหวังให้กับเหล่าผู้อาวุโสที่หมู่บ้าน ซึ่งคาดหวังกับเขาไว้อย่างมากเช่นกัน ข้ากลับมาแล้ว ชายหนุ่มท่าทางเยือกเย็นและลุ่มลึกเดินออกมา เขาคือบิดาของจ้าวเฟิง เจ้าเทียนหยาง เฟิงเอ๋อ มากินข้าวเร็ว นี่คือมารดาของเขา เจ้าฉี ผู้ซึ่งบนใบหน้าเต็มไปด้วยความใส่ใจ ขณะที่นางนำสำรับออกมาจากครัว ทุกครั้งที่เด็กหนุ่มกลับมายังบ้าน เขาสามารถรับรู้ได้ถึงความอบอุ่นและความรักในที่แห่งนี้ ขอบคุณขอรับท่านแม่ อร่อยมาก เจ้าเฟิงเอ่ยขณะที่ในปากเต็มไปด้วยอาหาร ในขณะที่เขากำลังกินอยู่นั้น เจ้าเทียนหยางและเจ้าฉีมิได้เอ่ยคำอันใด ราวกับว่ามีบางอย่างอยู่ในใจ ท่านพ่อท่านแม่ เป็นอันใด เด็กหนุ่มมองใบหน้าเคร่งเครียดของทั้งคู่ที่ราวกับมีบางอย่างอยากจะพูด เจ้าเทียนหยางและเจ้าฉีมองหน้ากัน ก่อนที่จะถอนหายใจยาว ให้ข้าพูดเถอะ ไม่นานมานี้ พวกระดับสูงของพรรคได้ส่งคนให้นำจดหมายมา เจ้าเทียนหยางหยุดไปชั่วครู่ พวกระดับสูงของพรรค เจ้าเฟิงไม่เข้าใจ ใบหน้าของเจ้าเทียนหยางเคร่งขรึมขึ้น ก่อนที่จะเอ่ยว่า บัดนี้พรรคได้มีกฎเกณฑ์ใหม่ หากลูกหลานของตระกูลสาขาไม่อาจทะลวงเข้าสู่ขั้นที่สองของผู้ฝึกตนได้ จะไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมในการประลองแลกเปลี่ยนวิชาประจำตระกูล หากก่อนอายุครบ15 ขวบปีไม่อาจทะลวงเข้าสู่ขั้นที่สามได้ ก็จะถูกส่งกลับไปยังตระกูลสาขา อันใดกัน หัวใจของเด็กหนุ่มหยุดเต้นไปชั่วครู่ สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง การประลองแลกเปลี่ยนวิชาประจำตระกูล นั่นเป็นสถานที่ซึ่งเหล่าผู้เยาว์จะได้แสดงความสามารถของตน และผู้ที่ชนะจะได้รับรางวัลจำนวนมาก รวมทั้งมีโอกาสที่จะได้เป็นศิษย์สายในที่จะได้รับการสนับสนุนจากตระกูล ดังนั้นแล้ว การประลองแลกเปลี่ยนความรู้ประจำตระกูลนั้น จึงเป็นโอกาสในการเปลี่ยนเป็นมังกรจากป่าของศิษย์สายนอก หากพวกเขาเสียโอกาสในการเข้าร่วม นั่นย่อมหมายถึงการถูกพรรคทอดทิ้งแล้ว และกฎที่ทำให้หัวใจของจ้าวเฟิงหนาวยะเยือกคือข้อสุดท้าย ก่อนหน้าที่จะอายุ 15 ปี ผู้ที่ไม่อาจทะลวงเข้าสู่ขั้นที่ 3 แห่งผู้ฝึกตนได้ จะถูกส่งกลับไปยังตระกูลสาขา ไม่ ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ เสียงของเด็กหนุ่มเบาหวิว มือทั้งสองข้างกำแน่น เขาและบิดามารดานั้นไม่มีหน้ากลับไปหากถูกส่งกลับ กฎนี้ถูกใช้กับศิษย์ตระกูลสาขาเท่านั้น มารดาของเขา เจ้าฉี มีสีหน้าไม่พึงพอใจ แม่ พ่อ มันไม่เป็นไร ข้าจะฝึกให้หนักยิ่งขึ้น และจะทะลวงเข้าสู่ขั้นที่สองแห่งผู้ฝึกตน ก่อนที่จะถึงงานประลอง จ้าวเฟิงขบฟันก่อนเอ่ยด้วยร่างกายสั่นเทา มีเวลาเพียง2 เดือน และการสมัครนั้นต้องสมัครก่อน1 เดือน การทะลวงเข้าสู่ขั้นสองภายใน1 เดือนนั้น นับว่าไม่ง่าย เจ้าเทียนหยางส่ายศีรษะ เพียงแค่1 เดือน ดวงตาของจ้าวเฟิงดำมืดลง ราวกับตกลงไปในความมืดมิด หากมีเวลาเหลือ1-2 เดือน และเขาพยายามมากขึ้นเป็นเท่าตัว มันยังมีโอกาส 20-30% ที่จะสำเร็จ ทว่าสำหรับการทะลวงขั้นภายใน1 เดือนนั้น เขาไร้ซึ่งความมั่นใจโดยสิ้นเชิง หลังจากนิ่งเงียบไปเป็นเวลานาน เจ้าฉีก็ปาดมือที่หางตาก่อนจะเอ่ยอย่างอ่อนโยน เฟิงเอ๋อ มันไม่สำคัญหากเจ้าพลาด เจ้าทำให้พวกเราภูมิใจแล้ว อย่างมากก็แค่กลับไปยังหมู่บ้านและใช้ชีวิตธรรมดา ใช่ หากเรากลับไปยังหมู่บ้าน เจ้าก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่ง ข้าย่อมให้เจ้าเป็นศีรษะของไก่มากกว่าเป็นหางของฟีนิกซ์ เจ้าเทียนหยางพยักหน้าอย่างเห็นด้วย ในฐานะของบิดามารดาแล้ว พวกเขาย่อมอยากให้บุตรปลอดภัย แม้ว่าชีวิตของพวกเขาจะธรรมดาก็ตาม กลับไปยังหมู่บ้านใบไม้เขียว ไม่ จ้าวเฟิงสั่นศีรษะอย่างฉุนเฉียว ข้าจะไม่กลับไปยังหมู่บ้านและมีชีวิตธรรมดา ข้าได้สาบานไว้แล้ว และเพื่อทำให้มันเป็นจริง ข้าต้องอยู่ในพรรคตระกูลจ้าวและในเมืองประกายอรุณ มีที่ดินเป็นของตัวเอง หัวใจของเขาเรียกร้องที่จะเข้าสู่ขั้นที่เก้าของผู้ฝึกตน และกรีดร้องถึงดินแดนด้านนอก จ้าวเฟิงอดกลั้นจากความรู้สึกอยากร้องไห้กรีดร้อง และทำได้เพียงวิ่งออกจากบ้านไป เฟิงเอ๋อ อย่าได้ดื้อดึง เสียงของบิดามารดาตะโกนไล่หลังเด็กหนุ่ม เปี้ยง ทันใดนั้น ท้องฟ้าก็กรีดเสียงร้องพร้อมด้วยประกายสว่างวาบ หยดน้ำเริ่มเทลงมาจากเบื้องบน จ้าวเฟิงเก็บกักความสิ้นหวังในจิตใจ กรีดร้องกลับไปยังท้องฟ้าแล้ววิ่งผ่าสายฝน บัดนั้นที่สายฟ้าได้ฟาดลงไปบนพื้นดิน ทำให้ใบหน้าของเด็กหนุ่มสว่างวาบ ไม่ดีแล้ว เด็กหนุ่มรู้สึกได้ถึงความกดดันที่มุ่งมายังเขา จ้าวเฟิงจึงแหงนหน้าก่อนนิ่งค้างไปกับสิ่งที่เห็น ตั้งแต่เกิดเขาไม่เคยเห็นสายฟ้าที่รวมตัวกันเป็นใยแมงมุมเช่นนี้ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ สายฟ้าเบื้องบนก็ราวกับถูกควบคุมโดยพลังงานบางอย่าง ที่ราวกับจะฉีกกระชากมิติออก ฟิว ริ้วแสงสีดำพุ่งตรงมาจากอวกาศ ผ่านสายฟ้าสร้างรอยฉีกที่งดงามราวกับภาพฝัน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะคาดเดาว่าริ้วแสงสีดำนั้นคือสิ่งใด มันทำได้กระทั่งต่อต้านพลังของสายฟ้า เปี้ยง เปี้ยง จ้าวเฟิงรู้สึกว่าปลายเท้าของเขาชาหนึบ ผมและเสื้อผ้าของเขากลายเป็นสีดำ รวมทั้งเสียงฟ้าผ่าดังขึ้นในหูของเขาไม่หยุด บัดนั้นเองที่ทั้งโลกเงียบลง นี่มัน ใบหน้าของเด็กหนุ่มขาวซีด มองลงไปยังปลายเท้าปรากฏลูกแก้วหน้าตาแปลกประหลาดราวกับดวงตาสีดำสนิท มันคือสิ่งที่ทำให้เกิดริ้วแสงสีดำนั่น พรึบ พรึบ ลูกแก้วที่คล้ายดวงตานั้นราวกับมีชีวิต มันส่งเสียงราวกับกำลังจ้องมองลงไปยังดวงตาของจ้าวเฟิง ทว่าเสียงของลูกตานั้นราวกับเชื่อมต่อกับหัวใจของเขา ให้ความรู้สึกคุ้นเคยยิ่งนัก ในตอนนั้นเองที่เขารู้สึกราวกับว่าเขาเรียกมันมา เจ้าสิ่งนี้มีชีวิตงั้นหรือ เด็กหนุ่มสูดลมหายใจ เตรียมพร้อมรับมือกับอันตราย ทว่าก่อนที่เขาจะได้ทันตั้งตัวนั้น ฟุบ ลูกแก้วคล้ายลูกตานั้นก็ได้กลายเป็นภาพเงาเลือนลาง เมื่อมันพุ่งตรงเข้าสู่ดวงตาซ้ายของเด็กหนุ่ม อา เด็กหนุ่มกรีดร้องออกมาก่อนจะสิ้นสติไป ก่อนที่ทุกสิ่งจะดับวูบไป เขามีเพียงความคิดเดียวในศีรษะ ข้าต้องฝันไปแน่ ตาของข้าต้องบอดแน่ๆ